สวัสดีค่ะ เกษรพระเครื่องนะคะ แอดไลน์เกษรพระเครื่อง หนึ่งเก้านะคะ ขีดหนึ่งเก้า เกษรพระเครื่องท็อปไอทีนะคะ นะคะ แอดไลน์ได้นะคะ ติดต่อสอบถาม ศูนย์แปดสี่ หกแปดแปด สี่ศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ เฟซบุ๊กเกษรม่วงมั่งมีนะคะ วันนี้นะคะ E พี ที่สองนะคะ วันนี้ชมวิดีโอได้นะคะ พระบ้านๆค่ะ นะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านเก่านะคะ เนื้อว่านเก่าสภาพดีนะคะ ด้านข้างนะคะ จะสวย ผิวเดิมๆนะคะ พระผงนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ นะคะ พระบ้านๆนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ องค์ที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหม ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เดี๋ยวนะคะ จับไม่ค่อยนั่น เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นะคะ ขอบนะคะ ขอบ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ปีเดิมๆนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ที่สองนะคะ ที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณ เนี่ยค่ะ มีกูแล้วไม่จนนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบข้าง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ สองร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้า สองร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมส่งค่ะ คุณลูกค้า องค์ที่สามนะคะ หลวงพ่อคูณ องค์ที่สี่นะคะ ผงนะคะเผด็จศึก ปีศูนย์เจ็ดนะคะ ปีศูนย์เจ็ด นะคะ หลังนะคะ หลังยันหาหายากค่ะ เนี่ยค่ะ หลังยันหายากนะคะ เนี่ยค่ะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งเหมือนกันค่ะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เผด็จศึกนะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ หัวเลี่ยมเนื้อ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้า หมายเลขสี่นะคะเผด็จศึก หมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนื้อผง เนื้อผง พุทธคุณปีหกหกศูนย์ค่ะ รุ่นหกหกศูนย์นะคะ พิธีใหญ่นะคะ มากๆเลยค่ะ นะคะ พิธีวัดใหญ่นะคะ ปีหกหกศูนย์ค่ะ เนี่ยค่ะกำลังนิยมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังอกเรานะคะ นี่ นี่ค่ะ นะคะหกหกศูนย์นะคะ สองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า นะคะ เป็นผงนะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทนะคะ กำลังนิยมกันนะคะ หกหกศูนย์ค่ะ สนใจ แอดมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ แอด แอดไลน์ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ แอดไลน์เกสรขีดหนึ่งเก้านะคะ เบอร์ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์แปดสี่ หกแปดแปด สี่ศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ เฟซบุ๊กเกษรม่วงมั่งมีนะคะ ขอบคุณนะคะ